วันนี้ทีมงาน Arlan Property Law พาชมที่ดิน ในหมู่บ้านระมิงค์นิเวศน์ ตำบลหายยา อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่ดินจัดสรรเก่า อยู่ในเขตเมือง ใกล้คูเมือง ห้างสรรพสินค้าและสนามบิน ที่ดินมีขนาด 145 ตารางวา กว้าง 30 เมตร โดยมีส่วนที่ติดถนนกว้าง 11.5 เมตร ลึก 21 เมตร สภาพที่ดินเป็นที่ดินว่างเปล่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆ ติดถนนคอนกรีตกว้าง 7 เมตร ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึง ทิศด้านหน้าของที่ดินหันไปทางทิศใต้ ระดับที่ดินมีการปรับถมแล้วนานหลายปี สูงกว่าระดับถนนประมาณ 30 เซนติเมตร สภาพโดยรอบที่ดินเป็นบ้านพักอาศัย สามารถเดินทางใช้ชีวิตในเมืองได้สะดวก ทั้งโดยรถจักรยานรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ส่วนตัว การเดินทางไปยังสถานศึกษา ห้างสรรพสินค้า สนามบินเชียงใหม่ โรงพยาบาล แสนสะดวก การเดินทางรอบๆเมืองเชียงใหม่ ก็สามารถใช้ถนนวงแหวนรอบที่ 1 หรือถนนมหิดล ที่เชื่อมโยงการคมนาคมรอบๆเมืองเชียงใหม่ ได้อย่างสบาย จึงเหมาะกับผู้ที่นิยมอยู่ในเมือง ใช้ชีวิตใกล้ชิดสิ่งอำนวยความสะดวก และสาธารณูปโภคพื้นฐานครบครัน เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักอาศัย หรือซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร